สวัสดีครับ วันนี้ได้หยิบพระองค์นี้มาให้ท่านดูกันนะครับ สำหรับท่านที่กำลังศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง บางท่านอาจจะอยากรู้ว่าในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เขาดูกันว่ามีมวลสาร ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มีส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในองค์พระ บางองค์ก็สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีขาว นะครับ การผสมมวลสารแต่ละครั้งแต่ละครกอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าหลักก็คือท่านผสมนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังต้องมี เขาเรียกว่า <coughs> เศษผ้ากำแพง อันนั้นเป็นมวลสารหลักเลยนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังต้องมี นะครับ ส่วนจะผสมพวกดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดสะ ดินเจ็ดท่า พวกนี้ก็ แล้วแต่การทำแต่ละครั้งแต่ละครกนะครับ บางองค์อาจจะไม่มี นะครับ บางองค์อาจจะมีเยอะมีน้อยแล้วแต่ เราพิจารณาเอานะครับ แต่หลักมวลสารหลักๆที่ผมให้ อยากย้ำก็คือ เศษผ้ากำแพง นะครับ อันนั้นคือมวลสารหลักเลยที่อยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวให้ดูพุทธศิลป์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะขยายเนื้อให้ท่านได้ดูกันนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มวลสารค่อนข้างจะ เยอะนะครับ นะ บางองค์ก็จะมีเหมือนกับ สารส้ม นะครับ เขาเรียกว่า บางครั้งเขาก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุนั่นแหละครับ จะมีในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นมวลสารหลักๆเหมือนกันนะครับ รองจาก เศษผ้ากำแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขยายเนื้อให้ดู องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เนี่ยจะมีชายผ้า นะครับ เนี่ยจะมีชายผ้ารองนั่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พระประธาน อันนี้เกศ นะครับ องค์นี้เกศไม่ทะลุซุ้มนะครับ เนี่ย ถึงแค่นี้นะครับ เกศจะสั้น นะครับ หลักการดูบล็อกแม่พิมพ์ที่ผมให้ดูประจำก็คือต้องคมชัดลึก นะครับ เป็นพระยุคปลายๆเนี่ยไหล่ซ้ายนี่จะต้องบางนี่ เส้นซุ้มนี่จะล่ำล่ำและหนา นะครับแล้วม้วนตัว นะครับ แล้วก็นะที่ผมดูประจำก็คือตรงนี้ ฐานหมอนเนี่ยจะมีร่องร่องเป็นแบบธรรมชาตินะฮะ ไม่ได้ลึกมากนะฮะตื้นๆเป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วร่องตรงนี้ต้องลึกเลยลึกเป็นเหวเลยนะครับต้องลึกเลยนะฮะคมเห็นไหมครับเนี่ย คมชัดเลยลึกเลยนะครับ เนี่ยบล็อกแม่พิมพ์ยุคปลาย นะฮะจะสวยงาม นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพุทธศิลป์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ นะเนื้อหา ข้างในองค์พระนะครับ องค์พระเนี่ยจะลอยนะฮะลอย เห็นไหมครับลอยเหนือซุ้ม เห็นไหมครับเนี่ยจะลอยเหนือซุ้มขึ้นมานะครับ เนี่ยฐานชั้นล่างเห็นไหมครับ จะต้องสูงกว่า เส้นซุ้มเห็นไหมครับเนี่ยจะลอยเห็นไหมครับลอยขึ้นมา นะนี่คือเอกลักษณ์การเกาะแกะบล็อกแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับเห็นไหมครับองค์พระนี้จะลอย นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมี เส้นบังคับ นะเส้นบังคับตัดหรือบล็อกแม่พิมพ์นี่แหละครับเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ตัดชิดนิดนึงนะด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวขยายเนื้อให้ท่านได้ดูกันนะครับ ให้ดู เม็ดมวลสารที่อยู่ในองค์พระนะครับ ขออนุญาตติดกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ผมติดกล้องให้ดูแล้วฮะเห็นไหมครับเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดินเจ็ดโปร่งเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมครับจะเห็นก้อนมวลสารเห็นไหมครับ สีฟ้า สีเขียวสีแดง เห็นไหมครับ อันนี้คือเศษผ้ากำแพงเนี่ยมันจะต้องเป็นสีนี้ นะเนี่ยเศษผ้ากำแพงเนี่ย ตรงหัวไหล่นะฮะหัวไหล่ขององค์พระเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ นี่เศษผ้ากำแพง เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ท่านได้ดูกันนะครับได้ชมกัน เนี่ย อันนี้ติดกล้องขยายให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับมือสั่น ให้ดูกันชัดๆอ่านี่นะฮะ เนี่ย เนี่ยตามพื้นเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ความเหี่ยวย่นของผิวพระเนี่ยต้องมีเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เราจะเห็นนะครับ ต้องไม่เรียบตึงมันต้องมีรอยขยุกขยิกอันนี้พื้นผนังด้านด้านในนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้เส้นซุ้ม เห็นไหมครับเราจะเห็นมีสีเขียว เนี่ยมันเกิดจากการงอก งอกจากข้างในเนื้อพระออกมานะครับ มวลสารเหล่านี้นะครับเนี่ย แล้วท่านให้ดูเนื้อขององค์พระเห็นไหมครับจะมีความนุ่มนวลและมันวาว เห็นไหมครับจะมีความนุ่มนวล แล้วก็มันวาวที่ผิว ถ้าท่านท่านเจอพระสมเด็จลักษณะนี้เนี่ยเก็บได้เลยนะครับ ทันยุคท่านสมเด็จโตแน่นอนนะครับต้องไม่แห้งกระด้าง จะมีความนุ่มนวล มันเกิดจากการ เขาเรียกว่าการเวลาหรือผลึก ผลึกของเนื้อพระที่เรียกว่าผลึกแคนไซนะฮะ เนี่ยตามเส้นซุ้มเห็นไหมครับ มันจะมีมันมันวาววาว มันเกิดจากการ เขาเรียกว่าการตกผลึกนะครับ เนี่ยแดงๆนี่ก็จะเป็นพวกมวลสาร นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ดูทีละนิดทีละส่วนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยนี่คือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง แต่มีหลายวันณะนะครับเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ทันยุคเนี่ย มีหลายเนื้อหลายวันณะนะครับ เพราะว่าการทำแต่ละครั้งแต่ละคกเนี่ย ไม่รู้ว่าท่านสมเด็จโตนะฮะได้นำ ปูนเปลือกหอยชนิดไหนบ้างที่มาทำนะครับ อ่าเพราะว่าพระเนี่ยทำไว้มากมายหลายแสนองค์ นะครับ เพื่อสืบทอดศาสนานะครับ คงไม่นำหอยชนิดเดียวมาทำมันไม่พอแน่นะครับ คือชาวบ้านอาจจะช่วยกันนะครับเก็บ มาจากหลายๆแหล่งหลายๆที่ นะครับมาถวายท่านสมเด็จโต <coughs> แล้วก็ได้เอามาทำเป็นมวลสารหลัก เนื้อของพระ สมเด็จวัดระฆังเป็นหลักนะครับ ก็จะทำมาจากปูนเปลือกหอยเป็นหลักเลยนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ นี่ เพราะว่าปูนเปลือกหอยเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลแล้วก็มันจะ ตกผลึก กับน้ำมันตังอิ้วได้ดีนะครับประสานกันได้ดีแล้วก็ไม่แตก ไม่หัก ถ้าพระที่ทำมาจากดินเนี่ย ส่วนผสมของดินเยอะๆเนี่ยมันจะแตกหักง่าย นะครับ ท่านลองนึกสภาพให้ดีนะครับดินเนี่ย อายุมันก็ นานแต่ว่าการปริลานมันจะเยอะกว่าแต่ถ้าทำมาจากปูนเปลือกหอยเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวล และประสานกันมันตั้งอิ้วได้ดีนะครับเนี่ย ทำให้พระเนี่ยดูนุ่มนวลและคงทน นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเวลามันเกิดผลึก คือสิ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลานานจริงๆนะครับ มันถึงจะเป็นผลึกลักษณะนี้ได้นะฮะผลึกเงาๆอย่างเงี้ยนะฮะมันๆนะครับ ผมลงให้ท่านได้ศึกษามากมายหลายคลิป หลายเนื้อหลายวันนะนะครับ ทุกคนที่ติดตามผมเดี๋ยวนี้ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังกัน ไว้ครอบครองกราบไหว้ที่ทันยุคท่านสมเด็จโตแล้วนะครับ ถ้ามีบุญวาสนาศึกษาเรียนรู้จริงก็มีนะครับ เห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะงอก แล้วก็โผล่ออกมาจากผิว เนื้อในขององค์พระมันเกิดจากกาลเวลานั่นแหละครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากกาลเวลา ที่มันจะเกิดขึ้นในเนื้อพระเนี่ย ยิ่งนานวันยิ่งนานวันเวลา สิ่งเหล่านี้ก็จะผุดออกมาจากเนื้อในพระ เขาเรียกว่าธรรมชาตินี่แหละครับ เนี่ย คือมันใช้เวลานานในการหมักหมมอยู่ในองค์พระเนี่ยนะฮะมวลสารเหล่านี้ พอถึงเวลา มันก็จะเกิดปฏิกิริยาการ ตกผลึกหรือการ เกิดตามธรรมชาตินะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมครับเม็ดขาวๆ เนี่ยใสๆ สิ่งเหล่านี้มันต้องใช้กาลเวลาเพื่อตกผลึกนะครับ เนี่ย มาเป็นพระยุคนี้ไม่มีฮะ ไม่มีแน่นอน เพราะมันต้องใช้กาลเวลาจริงๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันจะผุดจะโผล่ออกมาจากผิวเนื้อในขององค์พระ มวลสารเหล่านี้เห็นไหมครับ และเนื้อพระนี่ก็จะมีความนุ่มนวล เนี่ย จะมีความนุ่มนวลอยู่ในผิวก็เรียกว่าผลึก เนี่ย พระยิ่งผ่านเวลานานยิ่งใสฮะ เนี่ยยิ่งมีความใส ผลึกของเขาจะเกิดขึ้น ทุกวันเวลานะครับ นี่ เนี่ย เขาเรียกว่าเกิดจากกาลเวลานั่นแหละครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยผลึกเหล่านี้มันเกิดจากกาลเวลาสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในเนื้อพระเนี่ยเห็นไหมครับ ท่านจะเห็นไหมครับเม็ดขาวขาว มีขาวใสขาวขุ่นแล้วแต่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดสีฟ้าก็มีเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เนื้อพระเห็นไหมมันผุดออกมาฮะมันต้องเกิดเขาเรียกว่าเกิดการงอกอะไรฮะ การงอกของเนื้อพระ เนี่ย นี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ ฝีมือมนุษย์นี่ทำไม่ได้ฮะ มันจะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาไม่ได้ครับ การงอกของสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้อง บ่งบอกอายุขององค์พระจริงๆฮะเนี่ย ถ้าเราดูธรรมชาติเนื้อหาความเก่าเป็นหลัก ท่านก็มีโอกาสที่จะได้พระแท้ นะครับไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ อย่าได้ไปหลงเชื่อ ว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีเนื้อเดียวมีบล็อกแม่พิมพ์แค่สี่ห้าบล็อกแม่พิมพ์ มันเป็นไปไม่ได้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังท่านสร้างไว้มากมาย บล็อกแม่พิมพ์ก็ มีเยอะนะครับหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์ พระที่ผมเก็บสะสมก็มีไม่รู้กี่บล็อกแม่พิมพ์ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เห็นไหมครับด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ย ที่เมื่อบอกว่าเกิดจากกาลเวลาสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดทุก time frame ของเนื้อพระ มันจะงอกขึ้นมาทุกส่วนทุก time frame นะครับเราไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่านี่คืออะไรที่มันเกิดขึ้นในองค์พระเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อจะมีความมันมันวาวๆอยู่ในผิว เห็นไหมครับเนี่ย สิ่งเหล่านี้ นะครับ ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้ครับ แต่ถ้าล้างองค์นี้เนื้อในจะขาวเลยนะฮะผลึกผลึก ผลึกข้างนอกเนื้อพระเนี่ยที่คลุมผิวตรงนี้จะหายหมดเลยเพราะผมเคยล้างพระอยู่ครั้งหนึ่ง หายไปหมดเลยฮะธรรมชาติความงดงามความเก่าเนี่ย หมดไปเลยนะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย เนี่ยมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติอายุของพระเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยก้อนใสๆที่ติดก้อนเขียวๆเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมันงอกออกจากเนื้อในเขาเรียกกาลเวลา นะฮะเขาเรียกผลึกธรรมชาติกาลเวลา แร่ธาตุเหล่านี้จะโผล่ขึ้นมาเพราะมันต้องเกิดจากการหมักหมมเป็นเวลานานที่เกิด แร่ธาตุเหล่านี้ขึ้นในเนื้อพระ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มากมายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขียวๆใสๆเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนหยกเลยเห็นไหมครับนี่เขาบอกว่าพระสมเด็จพระระฆังมีหยก หยกเขียวเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยอันนี้มันเกิดจากผลึก พวกหยกพวกแร่พวกนี้มันก็เกิดจากธรรมชาติที่หมักหมมอยู่ในดินเป็นเวลานานเป็นร้อยร้อยปีพันปี มันจะเกิดเกิดเป็นแร่ธาตุต่างๆ นะครับ ถ้าท่านอยากรู้ แร่ธาตุคืออะไรท่านลองเข้าไปใน Google ดู มันก็จะรู้ว่าเนี่ยเกิดกูแร่ธาตุก็เกิดจากการหมักหมมของพวกอิฐหินดินทรายที่อยู่ในดินนี่แหละฮะ เขาเรียกว่าแร่ต่างๆนะ พระสมเด็จวัดระฆังท่านสมเด็จโตเนี่ยได้นำ พวก ดินต่างๆที่มีสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ในดินนะฮะดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดินเจ็ดโป่งเนี่ย คือพวกนี้มันจะมีคุณสมบัติ ทางเอาไว้คุ้มครองป้องกันสิ่งร้ายต่างๆนะครับ เนี่ยมวลสารเหล่านี้นะครับคนโบราณเขาเชื่อถือนับถือกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยสวยงามไหมครับเนี่ย อันนี้มันเกิดจากการตกผลึกนะครับ อยู่ๆมันจะเกิดเลยในเนื้อพระไม่ได้มันต้องใช้เวลานานถึงจะเกิดผลึกนี้ นะมวลสารเหล่านี้ขึ้นนะครับ ให้ดูให้รอบนะครับ อันนี้ขาวๆนี่ก็เหมือนจะ เหมือนคราบของแป้งนะฮะ ระเหยจากเนื้อในมาจากผิวข้างนอก เจออากาศร้อนด้านนอก สภาพอากาศก็จะตกผลึกเป็นขาวๆเป็นเหมือนผงแป้ง นะครับเขาเรียกว่าคล้ายผงแป้งอะไรจริงๆมันไม่ใช่ มันเกิดจากการระเหยจากเนื้อในฮะความร้อนข้างในนะระเหยออกมา เนี่ย พอมันระเหยออกมามาเจอความร้อน นะสภาพอากาศข้างนอกมันก็จะตกเป็นแป้งขาวๆ เนี่ยขาวๆนวลๆเนี่ยอยู่ในซอกเนี่ยเห็นไหมครับ ในพระสมเด็จเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยยิ่งส่องด้วยกล้องที่มีกำลังสูงๆเนี่ยเรายิ่งเห็น ถ้าเราใช้กล้อง สิบเอส ธรรมดาเนี่ยไม่เห็นนะ มวลสารเหล่านี้ เนี่ยเราต้องใช้กล้องกำลังขยายเยอะๆนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ยมวลสารเหล่านี้ที่มีในพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งเป็นพระที่ทันยุคท่านสมเด็จโต เห็นไหมครับก้อนเหลืองๆก็มีเห็นไหมครับ ที่เขาบอกว่าเอาผงดินสอเหลือง นะท่านก็นำผสมฮะดินสอเหลืองดินสอขาวคนโบราณเขามีฮะหรือผงช็อกนั่นแหละ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ฮะมันเกิดเป็นก้อนเป็น เขาเรียกว่าเกิดจากการตกผลึกกาลเวลานั่นแหละครับ สิ่งเหล่านี้มันจะบ่งบอกอายุขององค์พระเองนะครับกาลเวลา เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ <coughs> ที่ผมบอกว่ามวลสารหลัก ก็คือเศษพระหัตถ์กำแพง เห็นไหมครับฝังอยู่ในเนื้อฮะแล้วก็ ผิวเนื้อพระเนี่ยคุม คุมอิฐอ่าเขาเรียกว่าเศษพระหัตถ์ที่ท่านนำมาผสมนั่นแหละครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยมันมีการงอกเขาเรียกงอกงอกคุม คุมผิว ของเศษพระหัตถ์ เห็นไหมครับเนี่ย อ่าอันนี้คือ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยผงแป้งเขาเรียกผงแป้งผงแป้งจริงๆที่ผมบอกย้ำประจำมันไม่ใช่ ผงแป้งนะครับมัน เกิดจาก การระเหยของเนื้อในพระออกมานะครับมาจับผิวข้างนอกก็ตกผลึก เป็นก้อนขาวๆผงขาวๆลักษณะนี้นะฮะเนี่ย เนี่ย มีฮะบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีแล้วแต่นะครับ สภาพของพระองค์นั้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็มีก้อนหินสีเทา เห็นไหมมันตกผลึก เนี่ย แล้วก็เศษผ้ากำแพงเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อ ไอ้ไอ้ไอ้ดำดำตรงข้างนี้ก็คือ ลักนะฮะเนี่ย ตรงเนี้ยเล็กๆตรงเนี้ยก้อนเล็กๆสีดำเนี่ยเขาเรียกว่าลัก มันหลุดล่อนออกไปหมดแล้วฮะเนี่ยคือเศษของลักเหลือนิดหน่อยนะครับมันเกาะฝังอยู่ นะครับพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่นะครับ จะลงรักปิดทอง นะครับหรือลงรักปิดทองล่องชาติแล้วแต่นะครับ เนี่ยก้อนหินสีเทาเห็นไหมครับก้อนใหญ่เลย นะเพราะท่านผสมมวลสารมากมายนะครับในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่รู้ว่าท่านได้นำอะไรมาผสมบ้างนะครับเราก็ไม่สามารถอย่างรู้ได้นะครับ แต่การเวลาเหล่านี้มันจะบ่งบอกอายุขององค์พระเองนะครับ เนี่ยรอยแยกรอยยุบ การหดเหี่ยวนะครับ ทุก time frame ขององค์พระนะครับต้องมีเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย อันนี้ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ยมวลสารค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะใช้กำลังขยาย ปกติก็จะใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ดูเผิน ผิวๆเผินๆธรรมดานะครับ แต่พอมาลงกล้องขยายเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมาก เห็นไหมครับ เนี่ย การแยกตัวของผิวเนื้อพระเนี่ยมันเกิดจากการเวลาที่มันบอกว่า พระยิ่งผ่านเวลานานรอยแยกจะขยายใหญ่ พอขยายใหญ่ปุ๊บอยู่ตัวพออยู่ตัวคงสภาพปุ๊บจะเกิดการงอก การงอกทับถมของผิวเนื้อพระ นะสมานกับเนื้อพระเขาเรียกยึดกันยึดตัวกันแน่นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยมวลสารมีมากมายนะฮะเนี่ยเศษผ้ากำแพงก้อนเล็กๆก็มี เนี่ย เนี่ย สีเขียว เขียวเขียวกับฟ้าเห็นไหมครับเนี่ยก็มีเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือมวลสารที่ท่านนำมาผสม เห็นไหมฮะ เนี่ยสีเหลืองเห็นไหมครับเหมือนผงช็อกเลย เหมือนผงดินสอเหลืองอ่ะ ที่อาจารย์กล้าบอกผงดินสอเหลืองผงดินสอขาวนี่แหละครับ เนี่ยฮะ องค์นี้ท่านผสมไว้เยอะครับ อ่าตรงนี้ให้ดูก้อนหินสีเทาก้อนใหญ่เลย เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เพราะนี่คือส่วนผสมหรือมวลสารนะครับที่เกิดสิ่งเหล่านี้ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเศษผ้ากำแพงก้อนนี้เห็นไหมครับ มันก็จะฝังอยู่ในเนื้อนี่คือมวลสารหลักนะครับเศษผ้ากำแพง เนี่ยตรงนี้ก็มี ตรงนี้น่าจะเป็นเศษของลักที่หลงเหลือนะฮะดำๆนี้นะครับ เนี่ยคือเศษของลักนะฮะ เนี่ย พระร้อยกว่าปีฮะลักได้หลุดล่อนแล้วคงเหลือแต่เนื้อพระ นะครับทำให้ดูความสวยงาม ท่านสมเด็จโตท่าน ชาญฉลาดมากครับ ได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เราได้สืบทอดศาสนานะครับ ของพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านได้สร้างไว้ ให้คนไทยได้กราบไหว้บูชา นะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้ยนี่ก้อนใหญ่เลยก้อนสีเทา เห็นไหมครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้ด้วยได้ศึกษาด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ